พิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณ์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้า ถนนประจันตคาม ตำบลดงขี้เหล็ก ห่างจากตัวเมือง หก กิโลเมตร ในพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ ของนายณรงค์ อยู่สุขสุวรรณ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของผู้คนสมัยก่อน สิ่งที่น่าสนใจในพิพิธภัณฑ์นี้ ได้แก่ ตะเกียงโบราณจำนวนมาก ซึ่งเจ้าของเป็นผู้สะสมมา นอกจากนี้ยังมีเหรียญ ธนบัตรเก่า ตู้ไม้สัก โต๊ะเครื่องแป้ง พัดลมที่ใช้น้ำมันก๊าซ ลอตเตอรี่สยามรัฐรุ่นแรก มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ขอเชิญเพื่อนๆ เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์อยู่สุขสุวรรณกันนะคะ